รู้ใจผู้หญิงฮะก่อนจะกินข้าวก็ต้องสวย ตอนไหนก็ต้องสวย
<laughs> สวย ผู้หญิงอย่าหยุดสวยอะ
เหน็บดอกไม้ให้อย่าหยุดสวย
<laughs> กินไข่
ให้รางวัลเพราะว่าเขาทำน้ำพริกปูไข่ให้โดยให้กิน
อ่า
โดยใช้อ่า
เป็นไข่เค็มแทนปูไข่นะคะอ่า
อะไรเนาะไข่เค็ม มื้อเช้าของเราเลยฮะมื้อจริงเลยนะฮะ
อ่าถ้าว่า คือเราใช้ไข่เค็มเนี่ยเอ่อแทนเนี่ยก็อร่อยนะคะ เหมือนเอ่อกินแทนไข่ปูไปนะคะเพราะว่าไข่ปูหายาก
ใช่ฮะ
ค่ะ มื้อนี้ก็กิน
ผักกระสัง
ค่ะ
มีวิตามินซีสูงมาก
แล้วก็ไล่ไขมันทั้งหมด
กินแล้วหน้าท้องยุบพุงแฟบแน่นอน
นะคะ อ่า
หน้าท้องนี่แบนราบเลยไม่ต้องห่วง
ปลา นะคะปลาอบ อ่า แล้วก็ไข่ต้ม
ปลานี่อบใช่ไหมไม่หนึ่งนะ
ค่ะอบค่ะ
แซลมอนอบอ่ะ
ค่ะ แซลมอนอบ แล้วทีนี้ก็เป็นผักที่เรามีสดๆ ค่ะ
มันต้องเอาอาหารช่วยด้วยนะฮะจะเร็วในการคุม
โหระพา โหระพานะคะ โหระพาใบสะระแหน่ ชอบสะระแหน่หอม แล้วก็ผักกระสัง เอ้ยผักกระสัง พี่พี่เล็กพี่เล็กพาไปดูตรงต้นนี้น่ารักมาก
อ๋อเดี๋ยว
ค่ะ
นะค่าเวลานิดนึงว่ะ
ผักกระสัง
อ่าแล้วก็มานี่หน่อยจ้านี่
อืมย้อยมา
เห็นไหมฮะนี่เก็บแล้วก็ล้างน้ำกินได้เลยครับไม่ต้องไปผ่านการแปรรูปอะไรทั้งสิ้น สดๆเลยฮะ
อืม
มีประโยชน์เยอะนะผักกระสัง
<laughs> เห็นไหมคะ <laughs> นั่งกินธรรมชาติทำ
มีวิตามินซีมี สารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
กินแล้วไม่แก่ช้า จะบอกไม่แก่เนี่ยไม่ใช่อ่ะแก่ช้า
อืมทองอุไร ชงโค
ของไรเนี่ยสมควรจะไปทอดมากกว่ามันจะมีรสขมนิดนึงส่วนตัวเนี้ยกินได้เลยตรงโคเนี่ย
อ๋อแต่ถ้าเพื่อสุขภาพ เอ่อทางเล็กก็ไม่ได้ไม่ได้ทอดนะคะ เราก็กินเพื่อสุขภาพ แต่ถ้าจะกินให้อร่อยก็นำไปทอด
นานๆครั้งหนึ่งได้
ค่ะ
อืมคือการไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเรานะเล็กนะมันจะต้องสมดุลไม่ใช่ว่าไปอดซะทุกอย่างไม่ไหวหรอกอืม
ชี ค่ะ อืมมันก็ทำให้ไม่มีความสุขเนาะผสมผสานกันไปนะคะ
เบาได้เบา
<laughs> เอาได้ไหม
โอเคครับ
<laughs>